วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
จริงๆสิ่งที่หอมพูดทุกคนก็อยากได้แหละทุกคนไม่พูดออกมาไงพูดแล้วมันดูโลกไม่สวยหอมว่าสเปคของ ของผู้หญิงอ่ะมันถูกเปลี่ยนตามอายุเด็กๆอ่ะโอเคเอาหล่อ เอาแบดโตโตมาก็แบบเฮ้ยผู้ชายมีรถขับนิดนึงหรืออะไรเงี้ยอ่ะเรื่องที่รักเดียวใจเดียวหรือความมั่นคงตอนนี้มันเป็นเรื่องของความมั่นคงแล้วด้วยวัยด้วยวัยแบบสามสิบแล้วเลย <laughs> เออเหมือนอายุไม่โตตั้งนานแล้วคือมันมันด้วยวัยที่ ไม่เอามาสร้างตัวแล้วนะเอามารวมกัน แล้วทำอะไรก็ว่าไปต้องมาพร้อมแล้วไม่มีเวลาเรียนรู้แล้วฉันก็คือแบบว่าอีกไม่กี่ปีอาจจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเธอมีอะไรมา แต่เอามาคุยกันฉันมีเท่านี้เธอมีเท่านี้อ่าไปต่อยังไงอนาคตวางยังไงเวลาเจอผู้ชายก็จะถามเลยว่าวางอนาคตยังไงถามเลย
จู่โจมเขาแบบนี้เลยเหรอ
เออผู้ชายที่จะเข้ามาหาเราอ่ะเขาเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะมันมันก็มีผู้ชายที่ที่มีโอกาสได้คุยแล้วก็เราก็ถามว่า เราก็ถามอนาคตซึ่งกันและกันเป้าหมายวางเป้าหมายก่อนเป้าหมายคืออะไรยังไงก็มีที่เป้าหมายไม่ตรงเขาก็รู้ว่าเออต่างคนต่างไม่ตรงเป้าหมายซึ่งกันและกันมันก็จะมาคบกันมันก็คงเสียเวลาอย่างเงี้ย
แม่สตาร์ทคอนเทนต์กับผู้ชายว่าแบบคุณมีเงินเท่าไหร่อย่างนี้เลย
ไม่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 มันดูโดยรวมดูสายตาก่อนสิเอออย่างงี้ก่อนอย่างงี้กันเติร์ดเติร์ดเติร์ดเออแต่ส่วนใหญ่มันก็มาจะมาจากเพื่อนด้วยเออแต่ว่าผู้ชายไม่ได้เข้าหาหอมเยอะนะบางทีเพื่อนก็แนะนำให้รู้จักรู้จักคนนี้สิคนนี้ทำอะไรอย่างงี้อย่างงี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราไม่ได้จ้องจะไปเอาเงินเขานะการที่คุณมีเงินมาไม่ได้แปลว่าเราจะเอาเงินคุณนะแค่เรากลัวว่าคุณอ่ะมาลำบากเรา เราไม่ลำบากซึ่งกันและกันอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคนจะกลัวว่าหุยอยากได้คนรวยมึงจะไปเอาเงินเขาแล้วสิอะไรเงี้ยถ้าให้ก็เอาอันนี้พูดถ้าให้ก็เอา เดี๋ยวเพื่อบางคนคิดว่าอุ๊ยเราให้เขาจะเป็นการดูถูกเขาไหมไม่นะไม่นะเอาเอาได้แต่ว่า เรามีการมีงานทำเราจะไม่หยุดทำงานอยู่แล้วเออเพียงแต่ว่าเรากลัวว่าคนจะมาเดือดร้อนเราแล้วถ่วงเราเพราะว่าตอนนี้เราวัยนี้แล้วเราเราเป็นเตี้ยอุ้มค่อมไม่ไหวเราเราพาใครไปด้วยไม่ได้ถ้าไปก็คือเดินไปพร้อมกันเลยนะก็รู้สึกเหงาๆนะแต่ว่ามันมันเลือกยากนิดนึงแต่ว่าก็โอเคถ้าสมมติว่าเลือกแล้วอ่ะ หอมอ่ะด้วยความที่เรามีบทเรียนเรื่องความรักมาเยอะหอมจะบอกเลยว่าตอนนี้หอม up version เป็นผู้หญิงที่แบบเป็นแฟนโคตรน่ารักเลยอ่ะเพราะเรามีบทเรียนมาเยอะมากแล้วก็ถ้าเกิดใครได้เวอร์ชันนี้ไปอ่ะหอมว่า มันดีอ่ะ อีหอมมันน่ารักเลยอ่ะตอนเนี้ย เสียดายที่มันร้อนวิชามกันนะมันยังไม่ได้ใช้ของพวกนี้เลย เออ เปิดแผงเปิดแผงเออผ่านผ่านมาให้ได้นะทุกคน fighting วันเกิดอะก่อนอื่นขอพูดหน่อยมีเรื่องนึงที่แบบกวนใจมากนะคะคือ ก็คือว่าหอมมาเป็นคนไม่จัดวันเกิด ไอ้ธีมวันนั้นอะเป็นธีมแค่รู้สึกอยากแกล้งเพื่อนจริงๆอยากแกล้งอยากหลอกคนมาแบบงานไม่ใหญ่แน่นะวิอยากเป็นธีมพัชราภากรุ๊ปอะไรเงี้ยที่แบบเดินพรมแดงหลอกเขามาแต่งตัวเยอะๆ แต่มันไม่ว่างมันดันว่างว่างวันเกิดพอดีแล้วมะตูมเป็นคนที่จัดใหญ่ ตอนแรกก็แค่จะหลอกมาบ้านสักพักเริ่มดูร้านเริ่มดูไอ้นี่มันใช่มันเริ่มไปไปเรื่อยๆแล้วตูมบอกมันต้องบอกว่าเป็นงานวันเกิดมึงแหละหอมอีพวกนี้มันถึงจะมาเราก็เลยเราก็เราเลือกเพื่อนที่เราคิดว่าเราจะแกล้งเขาได้ ทีนี้พอมันออนไปว่ามันเป็นงานวันเกิดหอมปุ๊บสิ่งที่ตามมาตอนนั้นน่ะก็คิดแอบคิดนิดนึงว่าจะมีปัญหานี้ตามมาไหม สรุปมันก็มีจริงๆก็คือเพื่อนจริงๆที่ไม่ได้มาวันเกิด
เอาดราม่าเหรอ
ก็มีความน้อยใจเอาจริงบอยพิษณุเราก็ไม่ได้ชวนนะ แต่ด้วยความเขารู้เองอ่ะเขาก็อ้าววันเกิดหอมเหรอเขาก็เลยต้องมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีเพื่อนบางคนที่แบบอ้าว
ไม่มี
เราไม่ถูกเชิญหรอ แล้วเข้าใจไหมเพื่อนหอมแต่ละคนอ่ะก็จะแบบอ้าวมึงไม่ถูกเชิญหรอ ว่าเขาไม่เชิญหรอ คือคือเพื่อนก็เป็นคนศีลเสมอกันเป็นคนอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะอ่ะยกตัวอย่างแขกับจียอนอย่างเงี้ยเขาไปทำงานด้วยกันแล้วแบบ แขก็ถามว่าไปไปงานวันเกิดหอมหรือเปล่าจียอนก็คือแบบเขาเขามีเพื่อนไทยน้อยมากเงี้ยแล้วเขาก็รักเราแล้วก็ แขก็คือเริ่มเลยการละครก็คือเขาไม่ชวนหรอ อ๋อมาเขาไม่ชวนอ่ะทำไมอ่ะอะไรเงี้ย ล้อไปล้อมาไอ้นี่ก็เริ่มน้อยใจจริงเออน้อยใจจริงๆอะไรเงี้ย
ได้เคลียร์กันหรือยัง
ก็โชคดีก็โทรไปเอ๊ะทำไมมันเสียงนิ่งๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เขาก็พูดเลยเราเราไม่ได้พูดเรื่องนี้แต่เขาก็พูดเลยว่าเออเขาก็น้อยใจนะที่แบบทำไมถึงไม่ได้ไม่ได้ชวนเขาอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกเลยว่ามันมันเป็นงานคอนเทนต์ไม่ตั้งใจจะจัดวันเกิดจริงๆเพราะว่าตัวเองเป็นคนไม่เลี้ยงวันเกิดหรอกมันเปลือง <laughs> แต่ถ้าใครเลี้ยงเราเราเอานะแต่ให้เราไปเลี้ยงเราก็ไม่เอาอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราเราแค่อยากแกล้งเพื่อนเฉยๆแล้วแล้วก็มีแบบเหมือนแบบใบเฟิร์นใบเฟิร์นเราก็สนิทอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็นิ่งใส่เลย เราก็แบบเหมือนเราก็รู้แล้วแหละว่ามันอาจจะมีนิดนึงแล้วก็เจนนี่เจนนี่ลอง ไลน์หาเฟิร์นดิ เจนนี่อ่ะ call ไปมันรับแต่ว่าเห็นหน้าหอมมันกดวางเลยอ่ะ แล้วมันก็คงดูว่าอ้าวนี่มันไลน์เจนนี่นี่หว่า
ไม่แล้วแม่เคลียร์อย่างตอนนี้แม่เคลียร์กับเพื่อนๆอย่าง
ก็ก็คือเราก็ไม่รู้เขาเข้าใจหรือเปล่าแต่อยากบอกตรงนี้เลยหอมไม่ได้ตั้งใจจะจัดงานวันเกิดจริงๆนะและเดี๋ยวเราอ่ะนัดกินข้าวกันสำหรับเพื่อนๆทุกคนอะไรเงี้ยอย่างตองนี่ก็ยังไม่ได้พูดเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งมาเจอกันเออก็ ใช่ คือคือมันไม่ใช่ความงอนหรอกทุกคนโตละทุกคนก็ยังส่ง message อวยพรแต่ว่าเราว่าความน้อยใจลึกๆอ่ะ มันก็เอ๊ะทำไมเราไม่ถูกถูกเชิญเราสนิทนะอะไรเงี้ยหลายคนตองพี่เก๋ไดแพรวอะไรอย่างเงี้ยทุกทุกคนสนิทมาก
เจอหน้าหลายคนเลยนะ
วันนี้ก็เจอหมดเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องคุยกับเขานิดนึง
กด
ใช่ใช่ว่าเออไม่ได้ตั้งใจจัดงานวันเกิดนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
หรือว่าแม่จัดขึ้นมาอีกปีหนึ่งไหมแล้วก็เชิญทุกคนรอบเนี้ยจะได้ไม่น้อยใจ
ไม่จัดเปลืองเปลืองเปลืองเพราะว่าถ้าถ้ารวมกันมันหลายตังค์
เออ
หลายคนอะไรเงี้ยเออแล้วก็ใครถูกกับใครมั่งก็ไม่รู้ในวงการเราเพื่อนเพื่อนเยอะอะเข้าใจป่ะมันหลายกลุ่มอะก็ไม่ต้องจัดดีกว่าแต่นั้นคือแค่ต้องการแบบคอนเทนต์หลอกเพื่อนมาอะไรเงี้ยหลอกแบบคนที่เราหลอกได้เงี้ยก็แม่อ้วนเงี้ยเนาะแอร์เงี้ยพวกที่จัดเต็มอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีเวลาเห็นเขาเขาใส่เพชรจริงมางานเพชรปลอม
ถือว่าถือว่าก็เป็นงานคอนเทนต์ไปแต่เพื่อนกลับไม่ get
คือวันที่แม่อ้วนอ่ะมางานเขาก็ยังแบบมันงานอะไรวะทำไมมันพูดไม่เคลียร์อีกคนพูดอย่างหนึ่งอีกคนพูดอย่างหนึ่งมันมันมีความโป๊ะโป๊ะอยู่ในนั้นน่ะเออแล้วก็ตีมตีมเพชรตะโกน
ยังห่วงอยู่ไหมคะว่าแบบว่าเออเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็หอมดีใจนะที่วันนี้ให้หอมพูดเรื่องนี้หอมลืมไปเลยอ่ะเออแต่พอว่างๆปุ๊บเวลาเราเจอเพื่อนแล้วเพื่อนทักเรื่องนี้มาเราก็จะอ่ะรู้สึกทีนึงอะไรเงี้ยก็ฝากบอกทุกคนตรงนี้ฝากแจ้งตรงนี้เลยว่าไม่ได้ตั้งใจจะจัดวันเกิดจริงๆอยากหลอกเพื่อนมาแกล้งแล้วงานวันเกิดที่ไปที่มาตูมจัดหอมก็ไม่รู้ด้วยนะมันเตรียมอะไรไอ้ fine dining เลยของมันอ่ะมันเตรียมของมันเองมันไปเข้าครัวร้านเจ้าของร้านเขาเองอ่ะไม่รู้จริงๆค่ะ